สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องมาดามบูDK คือเก่าจ้ะ วันนี้อากาศดี มื้อนี้อยู่ที่ 15 องศานะคะ มื้อนี้อยู่ที่ 15 องศา มาดามกับพาพี่พาน้องมาลงทะเลหาผักคะน้าทะเลจ้ะพี่น้อง บ่ได้มาโดนแล้ว ป่านนี้คือสิแก่คือสิเฒ่าหมดแล้วล่ะ ไปกันเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ อย่าสิเว้าหลายยายห่าง มาจ้ะมาไปจ้ะ ไปหาผักกัน หาผักคะน้าทะเลจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปกันเลยจ้า พาพี่พาน้องชมทะเลบรรยากาศของประเทศเดนมาร์ก วันนี้ก็อยู่ที่ 15 องศานะคะ 15 องศา ประเทศเดนมาร์กก็ร้อนร้อนนะคะ วันนี้ร้อนมากค่ะ เบิ่งเนี่ย สวยงามตามธรรมชาติเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบนี้หาซื้อบ่ได้เด้อพี่น้อง สวยงามจริงๆ ไปกันจ้ะพี่น้องจ้า ไปกันเลยจ้า ป๊าด คือมาหลายแท้พี่น้อง คือมาหลายแท้ แต่ว่าเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ บ่เฒ่าดอกพี่น้อง ก็พอได้อยู่ ไอ้ทะเลแถวนี้ ตั้งแต่มาดามย้ายเข้ามาอยู่นี่ บ่เคยมาจักเทื่อเด้อพี่น้อง บ่เคยมาจักเทื่อเด้อ คะน้าสีม่วงพี่น้อง แต่ว่าถ้าเอาไปลวกนี่ ถ้าเอาไปลวกสีเขียวเลยนะคะ แปลก ไม่คิดก็ไม่แปลก ยิ่งคิดก็ยิ่งแปลกพี่น้อง ข่อยสิเลือกเอาแต่ตัวอ่อนๆมันเด้อ เลือกเอาตัวอ่อนๆมันไปตีฟรีซไว้พี่น้อง นี่จ้ะ คะน้าสีส้ม โอ้ย คะน้าสีส้มว่าซั่น คะน้าสีม่วง อันนี้มียอดให้ตัดอยู่พี่น้อง นี่จ้ะ ว้าว สวยๆเลยพี่น้องจ้า สุดยอดเลย นี่ค่ะ คนเพิ่นมาเก็บเอาแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้คนเข้ามาเก็บเอาแล้วนะคะ โอ้ คนเข้ามาเลือกเอาแล้ว อ่อนๆ สวยๆ งามๆ จ้ะ นี่ที่เหลือไว้ก็อ่อนๆ สวยๆ งามๆ คือกันจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้มันโผล่จากก้อนหิน เบิ่ง ต้องเอาโกยก้อนหินออก อันนี้น้อยพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็เป็นดอกแล้วพี่น้อง อันนี้ดอกเขาเนี่ยก็จะเหมือนบรอกโคลีเลยนะคะเนี่ย เห็นบ่ดอกเขา ข้อยบ่เคยเห็นดอกอันดอกคะน้าบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ดอกคะน้าบ้านเรามาดามไม่เคยเห็นนะคะ แต่ว่าคะน้าทะเล คะน้าทะเลของประเทศเดนมาร์กเนี่ย เบิ่งดอกเขา ดอกเขาจะเหมือนบรอกโคลีเลยนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ มันเหมือนดอกบรอกโคลีเลย ดู นี่ก็อีกกอหนึ่ง มีหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่ามีคนมาเก็บไปแล้ว แล้วก็ดอกเพิ่นก็ ยอดเพิ่นก็แก่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่แก่ดอก คันเฮาลิเอาแต่ใบมันก็ไม่เป็นไร แต่ดีก็ได้อยากได้ยอดอ่อนๆ มันนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ แดดกะส่องพี่น้อง เจ้าเห็นนำข่อยบ่ ข่อยคือเหลียวบ่เห็น แดดคือส่องคักแท้วะ มื้อนี้แดดแฮง แดดหนา แดดหนาว่าซั่น โอ้ แดดร้อนจัดเลยนะคะวันนี้ 15 องศาประเทศเดนมาร์กนี่ก็ถือว่าร้อนสุดๆ เด้อพี่น้อง จ้า เก็บคะน้าฝรั่งด้วยกันจ้ะพี่น้องจ๋า คะน้าถึงเพิ่นสิเป็นสีม่วงกะ ยามเอาไปลวกเพิ่นกะ โอ้ย สีเขียวน่ากินนะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามาดามลวกไปแล้วเทื่อนึงเนาะ ว่าสิตีฟรีซไว้ ตีไว้บ่ทันจ้ะพี่น้อง เอาแกงต้มจับฉ่ายไปแล้วหม้อหนึ่ง พี่น้องดู หอยทากเขาก็ชอบชอบนะ หอยทากเพิ่นก็มากินจ้ะ ข้อยก็จะแย่งหอยทากอีกแล้วจ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อ เอาเจ้ามากิน เจ้ามากินตรงนี้เด้อ อันนี้ก็ข้อยก็ขอ ข้าพเจ้าขอนะคะ ขอแล้วนะคะ นี่จ้ะ โอ้ย อ่อนๆ เลยพี่น้องค่ะ วันนี้ถือว่าฟลุก ถือว่าหมานจ้ะพี่น้อง ตาก็ดีดีเด้ นั่งรถผ่าน <laughs> ขับรถผ่านทะเลพี่น้อง ถ้าแม่นเจ้าของเป็นคนขับก็คือสิบ่ได้พ้อดอก เพราะว่าสามีเป็นคนขับ สามีเป็นคนขับ บัดเนี้ย ตาข่อยก็เหลียวเห็นปั๊บ ข่อยก็ว่าเฒ่าจอด จอด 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 <laughs> บอกให้ผัวจอดอย่างไวเลย เอาหอยทาก แย่งกันเนาะเราสองคนน่ะ ไปเก็บผักอิหยังก็เจอแต่หอยทากละข่อย กอนี้รู้สึกว่าจะได้หลายยอดแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ ไอ้กอนี้ยังไม่มีใครมาตัดเลยจ้า ตัดแล้วก็ปิดเพิ่นไว้พี่น้อง กอนี้เขาก็สวยนะคะพี่น้อง กอนี้ก็สวยนะคะ จ้ะ งามงามงาม อันนี้ก็เอาไว้ไป เอาไว้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ยังอยู่ในทะเลอยู่นะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ในทะเลอยู่นะคะ พี่น้องคะ พาพี่พาน้องมาเก็บคะน้าทะเลจ้า ยังเดินหาอยู่นะคะ ยังอยู่ในทะเลอยู่นะคะ เพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศทะเลสวยๆ น้ำวันนี้เป็นสีครามเลยนะคะ นี่จ้ะ เก็บภาพบรรยากาศทะเลมาให้เบิ่ง ทะเลนี่มาดามไม่เคยมาเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ครั้งแรกเห็นพร้อมกันกับอัน FC เฮาเนาะจ้ะเนาะ เห็นพร้อมกันนี่แหละจ้ะ บ่เคยผ่าน บ่เคยมาจักเทื่อในหมู่บ้านนี่ โชคดีที่ขับรถผ่านพี่น้อง ขับรถผ่านมา ลองอัน ให้พ่อบ้านจอด มาแวะเบิ่งคะน้าทะเลว่าสิมีบ่จ้ะ โอเค ไปกันต่อจ้ะพี่น้องจ้า มาเจอแล้วกอหนึ่ง เบิ่งกอนี่มันสิได้จักยอด จ้ะ หนึ่งยอด ได้แล้วหนึ่งยอดสวยๆ งามๆ จ้ะพี่น้องจ้า ถ้ายอดเล็กๆ เราก็ไม่เอานะคะ ไว้มันโต ไว้มันโตกว่านี้ค่ะ เอายอดอวบๆ พอได้กินเนี่ย นี่ นี่ อันนี้กำลังกินเลย สวยมากเลยพี่น้อง นี่จ้ะ อ่อนๆ อ่อนๆ เลยจ้ะพี่น้อง เขาแทงก้อนหินขึ้น สังเกตดูเนาะ ทะเลไหนมันจะมีก้อนหิน เขาจะชอบไปเกิดที่นั่นนะคะ แถวบ้านมาดามอยู่ ไอ้ทะเลมีแต่อัน เหมือนอีหยัง คือต้นไผ่น้อยแหม คือข้อยก็เอิ้นบ่ถืก มันเป็นหญ้า อันนั้น มันบ่มีหิน บ่มีอิหยังเด้ มันรก เข้าบ่ถึง เข้าไม่ถึงอันทะเลหรอก เลยบ่มี โอ้ย กอนี้พี่น้องเอ้ย สุดยอดจริงๆ เด้อ เบิ่งเข้ามาเห็นน้อยๆ กอน้อยๆ โอ้ย ย่างมาไกลๆ พี่น้อง มันกี่ยอดแล้วเนี่ย โห มันกี่ยอดแล้วเนี่ย เดี๋ยวสินับให้เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกยอดแล้วนะคะ เดี๋ยวมานับกัน มานับกันจ้ะพี่น้อง ได้จักยอด ได้กี่ยอด เอามานับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ป๊าด กอนี่ กอนี่ได้เก้า เก้ายอดพี่น้อง ได้เก้ายอดนะคะ กอนี่สุดยอดเลยพี่น้อง เหลียวเข้ามาเห็นน้อยๆ กอน้อยๆ หนึ่ง ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเวอร์วังอลังการขนาดนี้ เบิ่งพี่น้อง เก็บคราวเดียวสิเต็มกะต่าแล้วมั้งนะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะ